สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตินันท์พรประสารวงษ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ดิฉันจะมาท่องบทอาขยานเรื่องอีเหนาตอนศึกกำบังกุหนิง ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ว่าพรางทางชมคณานก พ้นพกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จากละภาคจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แค่เต้าจับเต่ารางร้อง เหมือนรางห้องมายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่นร้องตระเวนภัย เหมือนเวนใด ให้นิราชเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับมองมาเมื่อไกลนาง ขับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ ไปตามทาง คะนึงนางพลางรีบโยธี บทเลือกสามัคคีเพศคำฉัน อามพล พระมนทิรพราช สุนิวาสวโรรา อาพันตภัยจิระและพา หิรภา ก็พึงชม เล่เลื่อนชะลอดุสิตทาง นามหาพิมานรม มาลังสลิดพิษนิยม พี่จะเทียบก็เทียมทัน สามยอดตลอดระยะระยะ วาวาวับสลับพัน ช่อฟ้าตระการกะลาจยัน จะย่อยั่วที่คำพร บาลีพิราชสุภาจรุน นภาสูรประพันธ์สอน หางหงพระจองพิจิตงอน ดุจกวักนภาลัย รอบด้านตระหง่านจตุรมุขพิสสุงอารามใส การแก้มณีกนากภัย ธุรพางพระแพลวพราย บานบัดพระบัญชลสลัก ฉลูลัก ฉลาลาย เพดานก็ดาระกะปะกาย ระกะดาษประดิษฐ์ดี เพ่งภาพตลอดตาราพนัง ก็มาลัง มาเลืองสี มองเห็นสีเด่นประดุจมี ชีวะแม่นกระมนคอง